สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับตัวถังดักไขมันนะครับ D.I.Y ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้เลยนะครับที่เรามีอยู่ที่ร้านของเรานะครับที่ Lazada แล้วก็ Shopee นะครับทีนี้เป็นลูกค้าหลายท่านนะครับที่ สอบถามมาว่าเอ๊ะวิธีการติดตั้งยังไงเมื่อได้ไปแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาดูว่าคุณสมบัติของถังดักไขมันทั้ง2รุ่นนะครับมีความต่างกันอย่างไรบ้างแล้วก็วิธีการติดตั้งเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรามาดูกันเลยนะครับตัวแรกนะครับก็คือตัวที่เป็นถังดักไขมันขนาด10 ลิตรนะครับก็จะมีลักษณะกลมๆแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวถังนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบกลมๆนะครับตัวด้านบนนะครับก็คือเป็นจุดที่สำหรับ น้ำเสียของซิงค์ล้างจานนะครับตกลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็นน้ำดีไหลออกไปนะครับออกตามท่อแล้วก็ลงคลองนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ระบายตัวไขมันนะครับอันนี้คือถังดักไขมันขนาด10 ลิตรนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับก็คือตัวถังดักไขมันขนาด20 ลิตรนะครับซึ่งจะมีอยู่2สีด้วยกันนะครับจะเป็นสีขาวแล้วก็สีดำนะครับวันนี้เราจะไม่ดูเฉพาะสีดำนะครับ สำหรับถังดักไขมันของตัว ถัง20 ลิตรนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน4จุดด้วยกันนะครับจุดแรกก็คือตัวที่เป็น ตะแกรงนะครับสำหรับกรองเศษอาหารนะครับแล้วก็รับน้ำจากซิงค์ลงไปข้างล่างนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นท่อขนาด1นิ้วนะครับสำหรับน้ำดีออกมานะครับส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็น สำหรับตัว ระบายไขมันออกเราก็เอาไปทิ้งนะครับแล้วก็จุดสุดท้ายคือจุดที่เป็นตัว ระบายน้ำออกนะครับอันนี้เอาไว้ ในการล้างถังนะครับถ้าเกิดว่าเรามีฝังถังไว้หรือว่าเอาพลิกไว้เนี่ยเราก็สามารถเปิด แล้วก็ทิ้งน้ำได้นะครับอันนี้คือ จุดต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะมาดูขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราจะไปติดตั้งอย่างไรได้บ้างนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือให้เรานำตะกร้า กรองเศษอาหารนะครับไปวางไว้บนฝานะครับที่เรามีการทำเจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะรับน้ำจากซิงค์ลงมานะครับตรงเข้าไปตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะกรองเศษอาหารนะครับ ก็กรองเศษอาหารนะครับแต่ภายในเนี่ยจะมีการกรองเรียกว่าเป็นระบบการรับน้ำนะครับซึ่งจะดักไขมันนะครับให้เก็บไว้ในถังนะครับใช่ให้ไขมันออกนะครับจะให้ไขมันที่มากับซิงค์ล้างจานเนี่ยครับเก็บไว้ในถังนะครับน้ำที่ออกมาเนี่ยจะเป็นเฉพาะน้ำที่เป็นน้ำดีนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ น้ำจะออกมาเนี่ยจะเป็นเฉพาะน้ำดีที่สามารถระบายลงในคลองได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่พิเศษสำหรับถังกรองถังดักไขมันตัวนี้นะครับ ต่อมาก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็น ตัวระบาย ไขมันนะครับ หลังจากที่เราเก็บไขมันไว้เยอะๆนะครับ สัก1สัปดาห์นะครับให้เราระบายไขมันออกนะครับ โดยเฉพาะตอนแรกเนี่ยนะครับ ตอนที่ติดตั้งแรกๆให้ทำการปิดนะครับ ปิดวาล์วก่อนเพื่อไม่ให้ไขมันออกนะครับ เราก็ทำการหมุนนะครับ หมุนปิดไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะปิดไขมันยังไม่ให้ออกนะครับ ก็เป็นเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูการติดตั้งกันนะครับ สมมุติว่าอันนี้นะครับคือซิงค์ล้างจานของเรานะครับ ซิงค์ล้างจานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีท่อน้ำระบายลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ อันนี้คือท่อที่เป็นน้ำของซิงค์ล้างจานลงมานะครับ เราสมมุติ นะครับ เพราะว่าเราอยู่ข้างนอกตอนนี้นะครับ เราก็จะนำตัวถังดักไขมันที่เราประกอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับทำการวางไว้ใต้ซิงค์โดยนะครับ โดยให้ตัวตะแกรงเนี่ยนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ของตัว น้ำจากท่อซิงค์ล้างจานตัวนี้นะครับ น้ำซิงค์ล้างจาน เวลาตกลงมาก็จะตกเข้ามาตะแกรงซึ่งจะกรองชั้นเศษอาหารไว้รอบหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับให้เราทำการต่อท่อนะครับ จากถังดักไขมันเราเนี่ยนะครับ ออกไป น้ำทิ้งนะครับ โดยนะครับ เราจะมีท่อนะครับ ขนาด1นิ้วนะครับ สั้นๆแบบนี้นะครับ ก็ตัดจากร้านมาหรือไปซื้อมาอะไรก็ได้นะครับเป็นเรียกว่าเป็นท่อขนาด1นิ้วนะครับทำการทากาวนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปนะครับ สวมออกมานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับ ซื้อตัว สายน้ำทิ้งนะครับ มีอยู่ขายอยู่ทั่วไปนะครับ ขนาดนี้นะครับ ขนาดประมาณ1นิ้วนะครับทำการนะครับ สวมนะครับ สวมเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับอ้ออย่าลืมนะครับ หลังจากที่เรา ซื้อสายมาแล้วครับ ให้เราไปซื้อลวดนะครับสำหรับเอาไว้รัดท่อด้วยนะครับ ตามร้านก่อสร้างทั่วไปจะมีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลวดนะครับ แล้วก็ทำการนะครับสวม สายน้ำ ทิ้งนะครับ สวมเข้าไปในท่อนะครับ จากนั้นก็ซื้อลวดที่รัดมา จากนั้นนะครับ ก็เอาลวดที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับทำการรัดนะครับ รัดท่อตัวนี้นะครับ จากนั้นตรงนี้เราก็ออกต่อออกไปตามจุด ที่เราจะทิ้งน้ำได้ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้คือลักษณะของการใช้แบบสายยางนะครับ แต่ถ้าให้ดีกว่านั้นนะครับ ใครมี วัสดุอื่นๆนะครับ สามารถที่จะปรับได้อย่างเช่น ถ้าใครมีอุปกรณ์ที่เป็นพวกท่อนะครับวิธีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับมี เครื่องไม้เครื่องมือที่ดีขึ้นนะครับ สามารถที่จะปรับให้ดูเรียบร้อยขึ้นนะครับ โดยการที่ก็ไปซื้อวัสดุอุปกรณ์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คืออย่างแรกคือท่อ1นิ้วนะครับ ก็ตัดมาสักประมาณ1ฟุตนะครับ จากนั้นก็มีพวกข้องอนะครับ ข้องอพวกนี้นะครับ ก็ข้องอก็เป็นข้องอ1นิ้วนะครับ เกลียวนอกพวกนี้นะครับ ก็ทำการซื้อมานะครับ ก็ทากาวนะครับ ทากาวด้านนี้นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำการ ซื้อนะครับพวกข้อต่อต่างๆเนี่ยนะครับทำการสามารถที่จะต่อนะครับปรับให้เป็นรูปแบบต่างๆที่เราต้องการได้นะครับเพื่อที่เราจะต่อออกไปซิงค์ล้างจานลักษณะแบบนี้นะครับก็มีข้องออีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะต่อท่อไปข้างนอกนะครับได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ไปซื้อข้องอมาเพิ่มนะครับก็ต่อหลายๆขั้นตอนอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะปรับได้ตามบ้านของเราเลยนะครับว่าเราจะอยู่จุดไหนของเราก็สามารถตั้งได้แล้วก็ให้น้ำออกไปตามจุดต่างๆที่เราต้องการได้นะครับน้ำตรงนี้จะเป็นน้ำดีนะครับผม ทีนี้ นะครับมาดูขั้นตอนต่อมานะครับเวลาเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับเมื่อไขมันเนี่ยนะครับเราต้องการที่จะระบายไขมันออกนะครับก็ให้เรานะครับไปหาสายยางนะครับขนาดสักประมาณ4 หุนก็ได้ ต่อมานะครับเมื่อเราใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วนะครับเมื่อเราต้องการที่จะเอาตัวไขมันออกนะครับเราก็จะสามารถไปซื้อพวกสายยางนะครับอย่างเช่นสายยางนี้ก็คือสายยาง4 หุนนะครับทำการสวมเข้าไปในตัวท่อระบายไขมันออกนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ สามารถที่จะ เปิดนะครับไขมันนะครับเปิด วาล์วนะครับเพื่อที่จะระบายไขมันออกนะครับ นี่นะครับจากนั้นตัวนี้นะครับแล้วก็เทใส่ภาชนะอื่นๆนะครับภาชนะขวดหรืออะไรก็ได้นะครับเพื่อเอาไขมันไปทำลายนะครับก็จะเป็นตัวระบายไขมันนะครับอันนี้ก็อาจจะเทสักประมาณ1สัปดาห์ต่อ1ครั้งนะครับเพื่อที่จะระบายไขมันที่อยู่ในถังดักไขมันออกไปนะครับส่วนตัวนี้นะครับกรณีที่เราอยากจะล้างนะครับล้างถังเนี่ยแล้วก็ทำการที่จะหมุนนะครับตัวนี้ออกมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นรูนะครับแล้วก็ระบายน้ำระบายไขมันแล้วก็ล้างถังดักไขมันออกมาได้นะครับอันนี้ก็เอาไว้กรณีล้างถังดักไขมันนะครับคือจุดนี้นะครับเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือขั้นตอนการ ติดตั้งถังดักไขมันนะครับซึ่งมันค่อนข้างง่ายมากนะครับโดยเฉพาะพวกร้านอาหารทั่วไปที่แบบอยู่ข้างนอกแบบลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งที่บ้านของเราเองไม่มีนะครับเราก็เลยจำลองว่าถ้าซิงค์ข้างนอกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันจะตกลงมาที่ท่อลักษณะนี้นะครับการตั้งดักไขมันเนี่ยติดตั้งดักไขมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับตกลงมานะครับระบายน้ำออกไปในจุดที่เขาให้ระบายออกนะครับซึ่งตัวนี้ก็เก็บไขมันไว้นะครับถึงเวลาเราก็ทำการระบายไขมันออกแล้วก็ไปใส่ขวดหรือใส่จุดภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็เอาไปทิ้งนะครับอันนี้คือระบายไขมันนะครับผมก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการติดตั้งถังดักไขมันนะครับก็ถ้าเกิดมีคำถามตรงไหนนะครับก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับแอดมินจะเข้าไปตอบนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ